ดีดีดีอ่ะคุณพ่อคุณแม่ไปนะคะ
จ้ะไปจ้ะ
ได้
เอ้าแล้วชวนแต่พ่อแต่แม่ไม่เห็นชวนผมเลย
ก็อยากไปก็ไปสิ
งั้นพรุ่งนี้เนี่ยต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยค่ะ
ครับ
พ่อกับแม่น่ะสนุกอยู่แล้ว
เอ่อถ้างั้นผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดินดีๆนะตาหนู
ไม่ต้องตาหนูก็ได้แม่
ไม่โตนะเนี่ย
โอ้ยตายคุณคะดูสิน่ารักจริงๆเลยสองคนนี่แหมมาปูที่หลับปากที่นอนให้เราด้วย
เออ ที่นี่พอตกเย็นมาก็ดูสบายดีนะ
อืม
อืมไม่ค่อยร้อนเลย
อันนี้ก็ เย็นสบายดีออก
คือปีก่อนๆมันก็ไม่ร้อนนะคะแต่ปีนี้ไม่รู้มันเป็นยังไงอะค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้ะก็ยังร่มรื่นดีอยู่
อืมว่าแต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่ กางมุ้งเป็นหรือเปล่าคะ
น่ะ พ่อนี่ตำรวจเก่านะ
ใช่แม่ก็คนต่างจังหวัดนะจ๊ะทำไมจะกางไม่เป็น
แต่ว่าเดี๋ยวปุ้มกางให้ดีกว่านะคะ
อ๋อได้จ้ะได้ได้ขอบใจมากจ้ะ น่ารักนะเด็กพวกนี้มีน้ำใจ
เขาก็กางมุ้งให้หนูประจำเลยค่ะ
เหรอจ๊ะโอ้แม่สีเรือน
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะ
แม่
รวดเร็ว อุ้ยตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าดิ้นอย่าดิ้นเฮ้ย
เออ
ปุ้มปุ้มปุ้มอยู่เฉยๆก่อนสิอยู่เฉยๆอยู่นิ่งนะ เอาเข่าลุกขึ้น
ตายแล้ว
เอ๊บ นี่ฮะ
เออกลางได้คล่องแคล่วดีนี่
อืมไม่เป็นไรหรอกลูกแม่ก็เคยสะดุดอย่างนี้บ่อยๆ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพ่อกลางเอง
น่าอายชะมัด
นี่ไม่ต้องอายหรอกนะ แต่เธออะอย่าตื่นเต้นให้มันมากนักสิ พอเธอตื่นเต้นอะเธอก็รน พอยิ่งรนเธอยิ่งทำอะไรไม่ถูกอีก นี่จำได้ไหมวันที่เธอไปสอนหนังสือวันแรกอะ เธอตื่นเต้นจนจำวิชาที่สอนก็ไม่ได้แถมยังสะดุดจนกระโปรงเปิดต่อหน้านักเรียนอีก
พอพอพอได้แล้ว อย่ามาตอกย้ำได้มะ แต่ มันก็จริงที่เธอว่าแหละ พอฉันตื่นเต้นทีไร ฉันก็ทำพังทุกที พรุ่งนี้ ฉันจะต้องมีสติให้มากกว่านี้ ฉันจะต้องทำให้พ่อแม่สารวัตรชอบฉันให้ได้
คุณว่าหนูปุ้มเขาดูแปลกๆไหมคะ ท่าทางเขาเหมือนจะชอบตาหนูของเราอยู่นะ
คุณดูออกเหรอ
แหมคุณก็ฉันเป็นแม่คนแล้วนะคะจะดูไม่ออกได้ยังไงกัน แต่สำหรับฉันนะ ฉันชอบหนูจำปามากกว่านะ
อืม
เพราะเห็นหนูจำปาทีไรนึกถึงตัวเองตอนเป็นสาวๆทุกทีเลย
นี่คุณไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันก็ต้องแล้วแต่เจ้ากฤษมัน นะ แล้วอีกอย่างไอ้เรื่องความรักน่ะเราจะไปบังคับใครให้ใครรักใครน่ะมันไม่ได้หรอก
อืม
แต่จะว่าก็ว่ากันนะอย่างหนูปุ้มเนี่ยเขาก็น่ารักนะ
อืมแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าตาหนูของเราเนี่ยเขาจะเลือกนายกอบตที่ก๋ากั่นหรือว่าจะเลือกครูประถมที่แสนหวานอย่างหนูปุ้ม
แต่สำหรับพ่อเนี่ยมีแม่คนเดียวนี่แหละ
อืมปากหวานจริงๆจะไม่ให้รักได้ยังไงล่ะเนี่ยอืม
อื ม <laughs>
อะไรอะไร เยี่ยมมาก เฮ้ย บ้าไอ้ ล้มอีกแล้ววันนั้นก็ล้มวันนี้ก็ล้ม
ก็มันลื่นนี่หว่าลื่นอีกแล้วอ่ะ
โถ่ ไอ้ซุ่มซ่ามเอ้ย หน้าก็เหมือนลิงจะใส่หน้ากากลิงอีกไปเร็วไป เฮ้ยทำอะไรวะ
เล่นโขนไงกล่อมให้หลับไง
โอ้ยกล่อมไม่หลับหรือจะปลุกให้ตื่นวะ
อ้าวไม่ชอบเหรอ
ไม่ต้องเล่น
เล่นด้วยกัน
ไม่เอา
มาหน่อยนึงมาหน่อยนึงนี่ ตัวยักษ์นี่เร็วเล่นด้วยกันเร็ว
ฉันไม่เอา
มาเลยมาเลย
โถ่ มันมันจะไก่ มามามา มา เฮ้ยไอ้โถ่ ไอ้บ้าเอ้ย เร็วทำงาน
ดึกแล้วนอนเถอะมา
ทำอะไรกัน
นี่แกสองคนเป็นใคร
คือผมสองคนนะ
โอ้เราเจ้าโกก็เป็นโจรไง ไม่รู้หรือไงว่าหมู่บ้านเนี้ยโจรชุมเหมืองยุงตีกันมีข่าวลักทรัพย์ขโมยของข่มขืนเราเจ้าโกก็ต้องเป็นจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่
หยุดนะ ถ้าไม่อยากตายเก็บของให้เรียบร้อยดีนี้
เร็ว
ครับ
เก็บ
ครับผมครับผมโอ้โห ดูจังเลย
เก็บให้ดี
บอกให้พับด้วยนะพับให้เรียบร้อย ไม่ใช่ยัด
โอ้
พับสิ
ครับผมครับครับครับแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ เสียงมันดังมาจากห้องคุณพ่อคุณแม่
เฮ้ย เดี๋ยวอย่าทำอะไรเมียฉันนะ
โอ้โหคุณพี่
ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
กดกดกด
อย่าทำอะไรเมียฉันนะ
นี่คุณพี่
แกปล่อยเพื่อนจังนะเว้ยไม่งั้นจะเอานิ้วทิ่มหูอีนี่ตายแน่
ทำไงอะจำปา
เร็วๆ
ไปไปเว้ยเร็ว
จำปาไปตามพ่อกฤษมาที่ลูก ค่ะ ไม่ต้องแล้วค่ะโอ้โห
โอ้ย ตะโกนอะไรนักหนาเนี่ยอยู่ทันทีที่โว้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยฉันเถอะนะ ขอร้องอ่ะ นี่ การลักพาตัวเนี่ยมันเป็นบาปนะ ตายไปเนี่ยอาจจะต้องตกนรกอเวจี ไม่ได้ไปผุดไม่ได้ไปเกิด หรือว่าถ้าไม่ตายเนี่ยนะอาจจะต้องโดนทรมาน สมัยนี้เนี่ยกรรมมันติดจรวด เห็นผลแล้วจะตายไป ไม่แน่นะแกสองคนเนี่ยอาจจะต้องโดน ฟ้าผ่าหมากัด รถชนไฟคอก
โอ้โห โถ่ ย นี่พูดมากก็ได้เฮ้ยไอ้ก้อมหาอะไรมาอุดปากมาหน่อยดิ
นี่กูจูดปากมันได้ยังไงล่ะก็มึงจับมือกูอยู่เนี่ย
เอา
ไปเลยไปไปไปจับมือไว้จับมือไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อื้อ
โอ้โห นี่ตะโกนเลยนักหนาเนี่ยอยู่ทันทีที่โว้ย
เฮ้ยโอ้โห ไอ้ก๊อฟเอ็งเอ็งนี่สุดยอดเลยกินปากเอ็งยังเหม็นขั้นเทพเหมือนเดิม
เพื่อน
ทำเอาผู้หญิงสลบได้เองนี่สุดยอดเลยว่ะ
ขอบใจเว้ย
โอ้โห ถึงว่ามันสลบไปเลยอ่ะ เฮ้ย หรือว่ากลิ่นปากเองจะฆ่าคนตายวะ
เอาไงดีอ่ะ
มีคนลักพาตัวครูปุ้มไปเหรอ แล้วคุณจำหน้ามันได้ป่ะ
จำไม่ได้หรอกมันใส่หน้ากากแต่ฉันว่าฉันพอรู้ว่ามันสองคนเป็นใคร
อือหือ อือ อือหือ ครูปุ้มของจิ๋ว รักนะ จุ๊บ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 จวบจวบเจ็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 บ โอ้ย ใครโทรมาป่านนี้วะเนี่ยโอ้ โอ้ย ฮัลโหล ไอ้ไม้ว่าไงวะโทรมาทำไมวะ ฮะ อะไรนะ
เนี่ย คุณรับปากผมแล้วนะ ว่าคุณจะไม่ใจร้อนไม่บูมบามอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องพูดเลยทั้งนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมเข้าใจป่ะ
โหยย้ำอยู่ได้รู้แล้วนะนายนำฉันตามตกลงว่า
หนูปุ้มถูกลักพาตัวงั้นเหรอฮะ
ตายแล้วหมู่บ้านของเราไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เลยนะคะเนี่ย
สารวัตรไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะให้คนของผมช่วยออกตามหาอีกแรง แม่ใครกันนะมาเหยียบจมูกกำนันไซถึงถิ่น
ใครจะกล้าเหยียบจมูกเสืออย่างกำนันไซถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันน่ะ
เออผม ผมคิดว่าจำปาก็คงจะหมายถึง คนที่อยู่ในตำแหน่งเดียวหรือว่า ระดับเดียวกับกำนันอะไรเงี้ยครับถึงถึงจะได้กล้าทำแบบนี้
อ๋อ <laughs> เอาแบบนั้นยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยครับเพราะผมรู้จักกำนันผู้ใหญ่บ้านที่นี่ดีทุกคนไม่มีใครทำอย่างนั้นเด็ดขาด อีกอย่างหนึ่งครูปุ้มนี่เขาก็เป็นคนดีไม่น่าจะมีศัตรูที่ไหนนะครับ
ของอย่างเงี้ยมันไม่ต้องมีศัตรูหรอกถ้าเกิดว่ารักปุ้มมากๆก็อาจจะเป็นคนลักพาตัวเองก็ได้
<laughs> หนูจำปา อันนี้อาก็ฟังหนูมานานแล้วนะ ไอ้ที่หนูพูดเนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่อางง
งงเหรอฉันก็กำลังหมายความว่าฉันสงสัยว่าไอ้จิ๋วลูกชายของกำนันนั่นแหละจะให้ไอ้ก๊อฟกับไอ้ไม้ไปลักพาตัวเพื่อนของฉัน
ฮะ ไม่มีทางเป็นไปได้
เฮ้ย ไอ้ก๊อฟไอ้ไม้ เอ็งทำอะไรครูปุ้มของฉันวะเนี่ย
พี่ฉันไม่ได้ตั้งใจเนี่ยก็ดูครูปุ้มพี่ดิโอ้โหพูดเสียงดังโหวกเวกเป็นผีเจาะปากเลยฉันก็กลัวคนอื่นเขาจับได้ดิ
และเอ็งสองคนคิดไงวะเนี่ยจับตัวครูปุ้มมาเนี่ย ทางที่พ่อสั่งเอ็งสองคนไปป่วนไอ้นักท่องเที่ยวนั่นไม่ใช่เหรอวะ
เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายจะตายครับผมกับไอ้ไม้กลัวนางจำปามันจะจับได้ครับก็เลยจับตัวครูปุ้มเนี่ยมาเป็นตัวประกันก่อนนะครับนี่พี่จิ๋วไม่ต้องห่วงหรอกผมเคยดูในหนังนะครับจับมาเป็นตัวประกันอย่างเงี้ยรับรองรอดทุกรายครับผม
ใช่ครับ
โอ้โห ในหนังในหนังนี่มันชีวิตจริงเว้ยแล้วตอนเนี้ยนางจำปากับไอ้สารวัตรนั่นน่ะมาตามหาตัวครูปุ้มที่บ้านฉันแล้วเว้ย
เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะ มันน่าสงสัย
จำปาเข้าหาผู้ใหญ่เก่งจะตายใครเห็นใครก็ต้องรักใครเห็นใครก็ต้องเอ็นดู
ขืนปล่อยแบบนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องคิดว่าจำปาชอบสารวัตรแน่ๆแล้วก็ต้องบังคับให้ สารวัตรแต่งงานกับจำปา
แม่ไปก่อนนะลูกหนูจำปา
คนก็เพื่อนคนก็คนรัก ฉันจะต้องจบทุกอย่างภายในวันนี้